มู่หลาน วีรสตรีผู้พลิกผันประวัติศาสตร์จีนต้นแบบแห่งความกล้าหาญและความกตัญญู ในประวัติศาสตร์จีนมีเรื่องราวของวีรสตรีผู้หนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญความเสียสละและความกตัญญู นั่นคือ มู่หลาน หญิงสาวผู้ปลอมตัวเป็นชายเพื่อเข้าร่วมกองทัพแทนบิดาที่ชราภาพ เรื่องราวของเธอได้รับการจดจำผ่านบทกวี บัลลาดแห่งมู่หลาน และได้รับการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่นมาหลายศตวรรษ คุณลักษณะที่โดดเด่นของมู่หลาน 1. ความกล้าหาญ กล้าท้าทายขนบธรรมเนียมสังคม กล้าเสี่ยงชีวิตในสนามรบ กล้าเผชิญหน้ากับอุปสรรค 2. ความกตัญญู เสียสละเพื่อครอบครัว รับผิดชอบต่อหน้าที่ลูก ปกป้องเกียรติของวงตระกูล 3. ความชาญฉลาด การปกปิดตัวตนได้อย่างแนบเนียน การพัฒนาทักษะทางการทหาร การรักษาสมดุลระหว่างหน้าที่ต่างๆ บทเรียนจากเรื่องราวของมู่หลาน 1. การท้าทายบรรทัดฐานทางสังคม ความสามารถไม่ขึ้นกับเพศสภาพ การกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง การพิสูจน์คุณค่าด้วยการกระทำ 2. ความสมดุลระหว่างหน้าที่ การรับผิดชอบต่อครอบครัว การรับใช้ประเทศชาติ การรักษาอัตลักษณ์ของตนเอง 3. การพัฒนาตนเอง การฝึกฝนทักษะใหม่ๆ การปรับตัวในสถานการณ์ต่างๆ การรักษาคุณธรรมในทุกสถานการณ์ ความเกี่ยวข้องกับปัจจุบัน 1. ด้านความเท่าเทียมทางเพศ การต่อสู้กับอคติทางเพศ การพิสูจน์ความสามารถของผู้หญิง การท้าทายบทบาททางเพศที่สังคมกำหนด 2. ด้านความรับผิดชอบต่อครอบครัว การเข้าใจระหว่างหน้าที่ส่วนตัวและส่วนรวม การดูแลผู้สูงอายุในครอบครัว การรักษาคุณค่าทางวัฒนธรรม 3. ด้านการพัฒนาตนเอง การกล้าออกจากคอมฟอร์ตโซน การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ การรักษาความซื่อสัตย์ต่ออุดมการณ์ มรดกทางวัฒนธรรม 1. ในวรรณกรรม บทกวี บัลลาดแห่งมู่หลาน นิทานพื้นบ้าน การดัดแปลงเป็นสื่อร่วมสมัย 2. ในค่านิยมสังคม แบบอย่างของความกตัญญู สัญลักษณ์ของการเอาชนะข้อจำกัด ต้นแบบของความกล้าหาญ บทเรียนสำหรับยุคปัจจุบัน ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศสภาพ ความกล้าหาญและความเสียสละยังคงมีคุณค่า การรักษาสมดุลระหว่างหน้าที่ต่างๆเป็นสิ่งสำคัญ การพัฒนาตนเองต้องทำควบคู่กับการรักษาคุณธรรม เรื่องราวของมู่หลานยังคงมีความหมายในปัจจุบันโดยเฉพาะในประเด็นเรื่อง การต่อสู้เพื่อความเท่าเทียมทางเพศ การรักษาสมดุลระหว่างหน้าที่ส่วนตัวและส่วนรวม การกล้าท้าทายบรรทัดฐานสังคมเพื่อสิ่งที่ถูกต้อง การพัฒนาตนเองโดยไม่ทิ้งรากเหง้าทางวัฒนธรรม แม้เวลาจะผ่านไปหลายศตวรรษ แต่เรื่องราวของมู่หลานยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คน โดยเฉพาะผู้หญิงในการกล้าที่จะท้าทายข้อจำกัดต่างๆ และพิสูจน์ว่าความสามารถไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศสภาพ แต่ขึ้นอยู่กับความมุ่งมั่นความกล้าหาญและความเสียสละ